สวัสดีครับพบกับคุณหมอพิสุทธิ์ศัลยแพทย์ตกแต่งอัญญาวินคลินิกรัชดาภิเษก32นะครับวันนี้ผมอยู่กับน้องวลิรดามังคละวันนี้เรามาพูดคุยกันนะไม่ได้มีไปบังคับหนูไม่มีใครมากดดันอะไรหนูนะครับวันนี้ทำผ่าตัดหน้าอกไว้แล้วก็มาตัดไหมใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
นะนี่ก็เป็นหนึ่งในเหยื่อของ คนไข้ที่ส่งแชร์ใช่ไหมจ๊ะลองเล่าให้หมอฟังหน่อยดิว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ก็ส่งตามปกติเราก็เจอใน Facebook เขาก็โพสต์แล้วก็แบบทักไป
หนูเจอเขาประกาศหาลูกแชร์ใน Facebook
ใช่
แล้ว
น้องก็ทักไป
ทักไปแล้วก็มีการส่งเงิน
ใช่แล้วเราก็เขาก็ให้โอนเงินไปมัดจำ
ให้โอนเงินเข้า โอนเงินเนี่ยโอนเงิน ชื่อคุณวอแหวนนี่ใช่ไหมเข้าบัญชีเขาเลยใช่ไหมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับผมเลย
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วหนูก็ส่งเข้าไปงวดละเท่าไหร่ครับ
ใช่ หนูงวดละ1,799แต่ว่าทุก15วัน
อ๋องวดละ 1,800 ทุก15 วันเดือนหนึ่งก็
ใช่ใช่
3,600 ประมาณนั้นตัวเลขกลมๆนะ
ใช่
แล้วส่งไปกี่งวดจ๊ะ
หนูประมาณ6-7งวดหนูไม่แน่ใจ
6-7 งวดนะแล้ว
ใช่แล้วก็มันจะมีค่า ลัดคิว3,000
มีค่าลัดคิวด้วยเขาเอาเหตุผลอะไรมาเก็บค่าลัดคิวหนู
เขาก็ถ้าอยากได้ทำไวก็จ่าย3,000
อยากได้ทำเร็วอยากทำเร็วกว่าคนอื่นเขาอยากทำเร็วกว่าลูกแชร์คนอื่นเขา
ใช่
โกงลูกแชร์คนอื่นโกงในวงแชร์ตัวเองด้วยนะ จ่ายค่าลัดคิวให้ฉันมาอีก 3,000 ทีนี้เรามีเหตุจำเป็นเรามีวันว่างช่วงเวลานั้นพอดีหนูก็เลย ยอมจ่ายไป
ใช่
ฮะ แล้ว ถึงวันทำก็เขาก็พาหนูมาพบกับผม
ใช่
หนูได้พูดคุยในรายละเอียดการผ่าตัดกับผมก่อนใช่ไหมซึ่งในตอนนั้นเขาไม่ได้อยู่ด้วยใช่ไหมครับผมก็ให้ตัวเลือกว่าโอเคลักษณะ ข้อจำกัดและความเป็นไปได้ของหนูมีอะไรบ้างซิลิโคนเรามีอะไรบ้างอธิบายให้หนูฟังแต่เราไม่ได้กดดันเราไม่ได้บังคับขู่เข็นอะไรหนูเลยถูกไหมเพียงแต่ว่าโอเคเรามีกับข้าวอะไรบ้างเรามีแกงจืดมีแกงเผ็ดมีผัดมีอะไรแล้วแต่จะเลือกกินก็เป็นไปตามนั้นใช่ไหมครับหลังจากคุยกับผมแล้วทำไง เกิดอะไรขึ้นต่อไป วันนั้นวันที่มาผ่าตัด
ก็ ผ่าตัดตามปกติเขาก็ไม่
ก็ไปผ่าตัดนะคือว่าเขาไม่ได้
ใช่เขาเขาไม่ได้อะไร
มาล็อบบี้ไม่ได้มาเรียกรับอะไรหนูอีกก็เก็บค่าลัดคิวไปแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ก็นะ ผมก็ทำผ่าตัดให้เรียบร้อยทีนี้เมื่อกี้หนูถามผมบอกว่าต้องไปส่งแชร์อีกไหม ไม่ต้องส่งแล้วนะครับคนเล่นแชร์ไม่ผิดนะครับคนที่ผิดคือเท้าแชร์โดยเฉพาะยิ่งการตั้งวงแชร์เกิน3วงนะครับการเรียก หาลูกแชร์การประกาศรับลูกแชร์ทางอินเทอร์เน็ตทาง Facebook เป็นความผิดนะครับอาจจะมีโทษจำคุกความผิดทางแพ่งนั้นมีแน่นอนนะครับเพราะนั้น ใครที่ส่งไปแล้วเหมือนอย่างน้องชื่อเล่นชื่ออะไรนะคะ
ขนมวุ้นค่ะ
น้องวุ้นเนี่ยนะฮะส่งไปแล้ว ไม่ต้องส่งแล้วนะครับอย่าไปส่งเสริมโจรนะครับไม่ต้องส่งแล้วนะครับ การดูแลรับผิดชอบการผ่าตัดนั้นอยู่ที่ผมแล้ว แล้วผมก็ดูแลหนูอยู่หนูมาตามนัดผมมาดูแลให้หนูทุกครั้งนะครับอย่าไปส่งแชร์แล้วอย่าไปส่งเสริมการกระทำผิดแม้กระทั่งลูกแชร์ในวงยังไม่ซื่อสัตย์กับลูกแชร์ในวงฮะมาเรียกเก็บค่าลัดคิวอะไรอย่างเงี้ยมันใช่เหรอครับแล้วตอนที่เรียกเก็บค่าลัดคิวในวงเนี่ยหนูก็โอนเข้าบัญชีเข้าไปใช่ไหมผมไม่ได้รู้เรื่องด้วยเลยผมไม่ได้อยู่ในขั้นตอนใดๆทั้งสิ้นเลยมีขั้นตอนก็คือในทางการแพทย์เท่านั้นเอง ใช่ไหมใช่ไหมนี่พูดกันตรงไปตรงมาแล้วไม่ได้มีการบังคับขู่เข็นอะไรเลยนะครับนะนี่ก็เป็นเหยื่ออีกคนหนึ่งเอาละในส่วนตัวของหนูเองวันนี้เป็นไงผ่าตัดแล้วเรียบร้อยดีแผลเรียบร้อยดีแผลเป็นไงฮะแผลสวยเมื่อกี้ได้จับหน้าอกตัวเอง
ใช่สบายใจ สวย สวยทรงสวยมาก
ทรงสวยมากเลยใช่ไหมมีเพื่อนคนใกล้ตัวได้เห็นหรือยัง
ก็ไม่ค่อยให้ใครเห็น
ไม่ให้ใครเห็นนะแต่หนูเห็นตัวเองเนี่ย
ใช่ มันพอดีตัว
happy เลยนะครับนะงานของศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับเราผ่าตัดยึดถือตามหลักเกณฑ์นะครับแล้วเราดูแลคนไข้ด้วยความถูกต้องเรียบร้อยนะครับนั่นคือ
ใช่
มืออาชีพทำกันแบบนั้นไม่มีหรอกครับมาเก็บค่าอะไรไร้สาระพวกนี้นะฮะเราให้ข้อมูลหมดไม่มีบังคับขู่เข็นกดดันอะไรนะครับก็เรียนฝากไว้วันนี้ขอบคุณน้องวุ้นมากเลยให้เดินทางกลับโดยปลอดภัยนะคะแล้วเรามีการนัดที่เราจะดูแลรับประกันคนไข้อยู่หนูมีอะไรหนูเข้ามาหาผมแล้วถ้าเข้ามาขู่เข็นหนูว่าโอ๊ยไม่จ่ายตังค์ไม่นั่นนี่นะบอกผมเลยนะเรามีทีมกฎหมายเดี๋ยวส่งคนไปดูแลให้นะครับขอบพระคุณครับ